สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรีส์ปั้นไอดีสายฟรีเป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็เป็นวัน อ่าต้องเข้าตรงบัฟนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับที่ อ่าห้านะครับ เสาร์ที่ห้าเมษายนนะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมมี อ่าตู้ buff Ranger แล้วก็เกียร์มานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังอยากได้ Ranger หรือว่าอยากได้เกียร์ก็เปิดหากันได้นะ แต่ว่าผมคงไม่เปิดแล้วนะครับสำหรับเดือนนี้ แต่จะเปิดล่าแค่เกียร์เท่านั้นนะครับ ซึ่งเกียร์ที่ผมอยากได้เนี่ยก็ อ่าไอดีนี้ผม อืมก็เอาเกียร์โดนดีกว่านะ เกียร์อัพท่าจะมาหรือไม่มาก็ได้ แต่ผม อยากได้เกียร์โดนเป็นหลักนะครับ ถ้าได้เกียร์โดนมานี่ ไอ ดี ผมนี่เฉิดเลยนะครับผมบอกเลย สองร้อย ruby นะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะ ปิดลีก พี วี พี นะครับ ก็ ใครยังไม่ได้เล่น พี วี พี ก็ไปดันกันได้นะครับ ก็นั่นแหละนะ ซึ่งผมก็แทบไม่ได้เล่นเลยนะ ก็จะมา ล่า มาเล่นกันในวันนี้นั่นแหละนะครับ รอบแรกครับ เหรียญ รอบที่สามหมวกกะโหลครับ รอบที่สี่กับบี ธนู โอ้โห เรียบร้อยครับ ซึ่งอ่าเกลือนะครับสำหรับวิธีนี้ อืม มีอะไรเพิ่มเติมไหม โอเค เปิดกบครับ เปิดกบ เดี๋ยวอาจจะปั้น ผมอาจจะปั้นตัวบินอีกตัวขึ้นมาเล่นนะครับ ขอกบดำสองตัวได้ไหม หนึ่ง สอง สวยครับ ก็ยังดีนะที่หนึ่งรอบยังได้กบดำนะครับ โอเค เดี๋ยว ไอ ดี นี้นะครับ ผมจะทำการปั้นเจ้าตัว อ่า ตัว อะไรอะ โคนี่บินนะครับผม โคนี่อลิสบินนะ ซึ่ง ผมจะเอามาแทนอนุบิสนะครับ เราก็จะได้เล่น อ่า บินแบบ full team นะครับ เพราะว่าผมจะเอาไว้ดันลีกนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดันได้มากเท่าไหร่ แต่ว่า หรือไม่ก็คงจะปั้นเป็นเจ้าตัว อ่า ว่องไวไม้ อืม อยู่ไหนอะ นี่นะครับ หรือไม่ก็อาจจะปั้นเป็นเจ้าตัวมูลนายอำเภอนะ ถ้าไม่ปั้นอลิสบินนะครับ แล้วก็จะมาแทนอนุบิสนะ เพราะว่าอนุบิสยังไม่ max นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็มี อ่า ถ้าไม่ปั้น อ่า มูลก็จะปั้นนี่นะครับ สองตัวนี่แหละ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะปั้นโคนี่นะครับ อ่า หรือไม่อีกทางหนึ่งที่ผมจะเลือกนะครับ ก็จะเป็น โคนี่อาริสกับแมวนะ ก็เล่นบินสองตัวไปเลยนะครับ จบๆนะ ซึ่ง ผมจะลองเอาไปเล่นดูก่อน ว่าไหวไหม เดี๋ยวพี่พี่ผมเพิ่งเล่นไปเองมั้ง เพราะว่าเพิ่งฟาร์ม quest ประจำวันไปนะครับ เดี๋ยว ช่วง อืม ประมาณถ้ามีขนนกเยอะๆเดี๋ยวผมจะมา พี วี พี ให้ดูนะ โอเค ขอใส่เกียร์ให้กับโคนี่ฮาริสบินก่อนเลยละกันนะครับ ซึ่งก็ได้นาฬิกาเบนเทนมา ไม่ใช่นาฬิกาเบนเทน นาฬิกาโชคชะตามาเมื่อกี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะใส่เลยละกันนะครับ ซึ่ง อืม เอ่อ อุ้ย อ๋อ พลังชีวิต สี่สี่สี่ นะครับ เอาจากตัวไหนดีอะตัวนี้แล้วกันนะ ถอดมาเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่เป็นธนูให้แล้วกันนะ ผมจะตีบวกกบไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเล่นบินสองตัวนี่แหละ น่าจะ work นะครับ เคตีบวกเกียร์กันหน่อยแล้วกันนะครับ ซึ่งไอดีนี้เดือนนี้ผมก็คงจะเปิดล่าเกียร์รัวๆนั่นแหละนะครับ เพราะว่าจะหาเกียร์โดนแน่นอนนะครับ มาเล่นนะ ซึ่งไอดีนี้ยังไม่มีเกียร์โดนแน่นอนนะครับ ก็จะล่าทั้งเดือนแหละ แต่ว่าก็จะแทรกๆอยู่ในคลิปแบบนี้แหละนะครับ คลิปแยกเปิดกาชาก็อาจจะไม่มีนะ โอเค เรียบร้อยครับ กบดำผมมีกี่ตัวเอ่ยเดี๋ยวไปดูแป๊บนึงนะครับ กบดำ อืม มีอยู่ทั้งหมด สิบสาม นะครับ ตัดกบที่มีสายออกไปสี่ก็จะมีเก้า หรือว่าจะลองเอาไปเล่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ดูก่อน เอ่อ ลองไป พี พี หนึ่งร้อยสี่สิบ ดูก่อนละกันนะ ซึ่งตอนนี้ก็เวลาประมาณ อืม เที่ยงแล้วนะครับ จะเที่ยงละ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ทองหนึ่งนะ เมื่อเช้าก็ พี พี ไปสี่ตานะครับ ลองเล่นดูกันสักตานะ ซึ่งต้องคัดทีมที่ไม่มีการบินนะครับ ถึงจะเล่นได้นะ แต่ผมว่ามันไม่มี skill ผลัก ผมคิดว่าผมน่าจะไหว โอเค เปลี่ยนเป็นทีมหนึ่งครับ เล่นบินสองตัว โดยที่อีกตัวหนึ่งยังไม่ max นะ มาลองเล่นกันดูก่อนนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า ซึ่งเป้าหมายต่อไป ไอ ดี นี้ผมคงไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็คงจะทำเจ้าตัว บาวนักรบช้างเป็นเก้าดาว max นะครับ ซึ่งจะ max ในปีนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ซึ่งเป้าหมาย ไอ ดี นี้นะครับผม ผมก็จะฟาร์มให้ขึ้นเลเวล L ให้ได้ไวที่สุดนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะใช้เวลากี่เดือนนะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้ที่ผมเริ่มเล่นมานะครับ ที่ผมลง อี พี หนึ่งนะ ก็น่าจะเป็นวันที่สามธันวามั้งครับ แล้วก็ ถ้ารวมเวลาในคลิปแบบมันก็ผมเล่นๆแล้วก็ดองไว้นะ แล้วก็มาเก็บ รูบี้ สามร้อย ในเดือนธันวานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะนับเป็นวันที่อายุ ไอ ดี มันก็ตั้งแต่ collabo Tokyo Revengers แล้วแหละนะครับ แต่ว่า อ่า เริ่มปั้นจริงๆอ่ะน่าจะเดือนธันวาเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ผมจะตีให้เป็นวันที่หนึ่งธันวาแล้วกันนะครับ ซึ่งอายุ ไอ ดี เนี่ย ถ้าเริ่มปั้นนะครับ ก็จะวันนี้วันที่ห้าใช่ไหมอ่าธันวา มกรา กุมภามีนา สี่เดือนแล้วนะครับ สี่เดือนกับอีกห้าวัน ซึ่งก็มาดูกันนะครับว่า ผมจะไปป้าย L เนี่ยจะใช้เวลากี่เดือนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ผ่านมาสี่เดือนแล้วนะ โอเคมาเล่นหอคอยกันดีกว่านะครับ เพราะว่า ขนนก พี วี พี ผมไม่มีนะ เดี๋ยวผมช่วงเย็นๆผมก็จะไป พี วี พี นะครับ โอเคเป็น stage ช่วยเหลือใช่ไหม เอาทีมปกติไปเล่นก็ได้นะครับ อืม อ่า ทีมหลักเลยแล้วกันนะ โอเคครับ มา ดูนะครับว่าบอสหนึ่งสามศูนย์เนี่ยผมจะไหวหรือกับบอสหนึ่งสามศูนย์หรือเปล่านะครับ โอเค ถ้าไม่ได้เปรียบด้วยนะบาวช้างผมก็ น่าจะโหดนะครับ หรือเปล่าอุ้ยย่ำย่ำกำหม่อมนะครับ โอเคต้องปล่อยบาวช้างทุกเลนนะ เพื่อบัฟนะครับ ซึ่ง ไหวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ไอ ดี หลักๆผมยังเล่นๆปล่อยๆอยู่เลยนะครับ หอคอยแทบไม่ได้เล่นเลยนะ เหลือสี่ตัวครับ เหลือสองตัว เลนล่างหนึ่ง เลนกลางหนึ่ง เรียบร้อยไหม เรียบร้อย ซึ่งจริงก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ มาแนะนำนะว่าเล่นหอคอยต้องลดแร่เยอะๆ ซึ่งก็สามารถทำตามกันได้นะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจปรับเกียร์นะ ผมก็เลยเล่นอ่าเกียร์เต็มไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเกียร์ผมมันไม่ค่อยมีด้วยแหละ ขนนกก็จะหมดแล้วนะครับ stage ล้อมโจมตี ถ้าเล่นอ่าว่องไวล้วนจะได้กบม่วงด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า ไอ ดี ผมมันอายุงานมันยังไม่ถึงหนึ่งปีเลยนะครับ เกียร์ก็อาจจะ ไม่ได้ล้นอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยขี้เกียจปรับนะครับ แต่ว่าเป็นคำแนะนำที่ดีนะสำหรับผมนะครับ เพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นหอคอยนี่แหละ โอเค ไหวไหม ไม่ไหวแหละ เอาทีมเต็มมาเล่นแล้วกันนะครับ โอเค <coughs> ขออภัยครับ เสียงแหบๆยังไงก็ไม่รู้นะ อ่า ทีมหนึ่งเลยแล้วกันนะ ไปกันเลยครับผม ด่านที่หนึ่งสองเก้า เราก็จะยัดกันที่ป้อมกลางกันเลย ต้องปล่อย Ranger มาค้ำด้วยนะครับ ก็นั่นแหละ หวังพึ่ง อ่า เซนคูนะครับ เพราะว่าด่านแบบนี้ตัวว่องไวจะตีป้อมแรงนะ ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เลนอื่นค้ำได้ก็สบายใจละ แล้วก็ย้ำที่เลนกลางก็พอนะครับ แต่เอาจริงบาวช้างนี่ถ้าใครเกียร์ไม่ดีเหมือนผมเนี่ยแนะนำว่าเล่น Hyper Max ก็พอนะเพราะว่าแร่มันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เราต้องปล่อย เลนอื่นไปค้ำไม่ได้นะ แล้วก็ถ้าเลนกลางเจาะได้มันก็จะ ไวอย่างนี้แหละนะครับ สามสิบสามเปอร์น่าจะมีเจ้าตัวป่าขวางอยู่นะก็เลย ชิดไม่ได้นะครับ สิบสองแล้วสิบสองแล้ว สิบเอ็ด เรียบร้อยครับ ก็ อี พี ที่แล้วผมได้พูดไปใช่ไหมว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยผมจะเก็บตั๋วกาชาได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับเดี๋ยวอ่า ตั๋วกาชาที่ผมจะไปหาเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมี ด่านหอคอยที่ผมยังเล่นคาคาไว้นะครับด่านที่ลงท้ายด้วยเลขห้าเนี่ย ที่ผมอาจจะปล่อยคาไว้เนี่ยแบบนี้นะครับผมอาจจะมาเก็บย้อนหลังนะแล้วก็ อ่า stage วิ่ง stage วิ่งผมจะเอาแค่ ตั๋ว stage event ไปวิ่งก็พอนะครับเพราะว่าขนนกผมจะเอามาฟาร์มเลเวลนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ยู เจ็ดสิบแปด ละเมื่อเช้าผมก็ ฟาร์มแบบบึ้มบ้ามเลยนะครับฟาร์มไปด้วยนอนดู YouTube ไปด้วยนะ ก็ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเข้าทีมไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ผมก็เพิ่งฟาร์มไปตามที่ผมได้แนะนำไปนะครับว่า ใครจะฟาร์มเลเวลนะครับถ้าไม่สนแบบลูกแก้วศักยภาพแบบผมนะให้ฟาร์ม สี่ สี่ หนึ่ง นะครับเพราะว่าด่านโซนท้ายๆเนี่ยมันจะ ได้เลเวลเยอะนะด่านละสี่ล้าน สี่ล้านหรือ ใช่มั้งผมเคยคิดอยู่ว่า เล่นด่านหนึ่งมันจะได้เท่าไหร่สี่ล้านถ้าคูณสิบก็ ตาละสี่สิบล้านนะครับ โอเคมาหาขนนกเพิ่มเติมกันดีกว่านะซึ่งอีเวนต์กระดานหมุนก็จะจบลงแล้วนะครับใครยังเก็บไม่ครบแบบผมเนี่ยก็ ถ้าอดกบม่วงผมว่ามันค่อนข้างที่จะไอ้นี่นะแต่ว่า ไอ ดี อื่นๆผมอดหลาย ไอ ดี เลยนะ เพราะว่าผมไม่มี ไม่ได้ฟาร์มขนาดนั้นนะครับแบบบางวันเลิกงานมาก็ ผมแบบฟาร์มอยู่แล้วก็หลับหลับคาเกมไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็บาง ไอ ดี ก็อาจจะไม่ได้ฟาร์มนะมีแค่ ไอ ดี นี้กับ ไอ ดี หลักนั่นแหละที่ผมฟาร์มแบบเล่นแบบทุกวันนะ ไอ ดี อื่นก็ฟาร์มบ้างไม่ฟาร์มบ้างนะครับตามนั้น โอเคกบแดงครับ เพราะว่าอ่า ไอ ดี หลักผมจะเก็บตัว พี ร้อยทุก collabo นะ ก็เลยต้องเล่น ต้องก็เลยต้องเก็บนะเก็บแค่ด่าน collabo นะครับ โอเคเก้าครั้งสุดท้ายครับได้เพชรกิวมาเพิ่มเติมก็ดีนะจะได้เอาไปแลกขนนก แซลลี่ส่วนตัวแซลลี่ผมไม่ได้ใช้ละผมเอาแค่ เก้าดาวร้อยหกสิบก็พอนะครับเก้าดาวร้อยหกสิบ พี ร้อยอืม สวยครับเพชรกิวเพิ่มเติม เดี๋ยวเอาไปแลกในกระดานแล้วไปเล่นหอคอยหนึ่งสามศูนย์กันนะครับ กบเขียว สวยครับ อีกห้ารอบสุดท้าย แซลลี่ ultra ไหมแซลลี่ธรรมดานะครับ ซึ่งใครทำแซลลี่เก้าดาวตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วนะครับ กิจกรรมจบไปตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตอนตีสี่แล้วนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครไม่ได้ทำก็อดตั๋ว อ่า reset ความสามารถเก้าดาวนะครับ โอเค เพชรกิวสวยครับ สามรอบสุดท้ายหรือสองรอบ สามรอบสุดท้ายครับ ตีดิง เป็นเพชรกิวนะครับ ใส่เอฟเฟกต์เองด้วยนะ โอเค สองรอบสุดท้ายครับ มาเป็นอะไร เพชรกิวไหม สวยครับ ยิ่งได้เพชรกิวเยอะนี่ผมนี่ยิ้มแฉ่งเลยนะ ตอนนี้ผมต้องการขนนกมากนะครับ ขนนกผมนี่แบบจนแบบจนไม่รู้จะจนยังไงแล้วนะ ผมจะฟาร์มแค่วันคูณเวล ส่วนวันธรรมดาก็ฟาร์มแค่ stage พิเศษนะครับ โอเค ไอ ดี นี้ผมเก็บครบ น่าจะเป็น ไอ ดี เดียวที่เก็บครบนะครับ สุ่มไปหนึ่งร้อยสามสิบหก ซึ่งเหลืออีกหนึ่งวัน อีเวนต์น่าจะไปจบตอนสี่ทุ่มนะครับ แล้วก็อีเวนต์รถไฟผม อุ้ยเจ็ดสิบ ruby เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ปิดลีกใช่ไหม ผมจะมาเปิดเกียร์กันอีกรอบนะ โอเค ได้ขนนกมาเพิ่มเติมละ ผมก็จะไปเล่นหอคอยกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไป อ่า อัพเกียร์ให้กับบาสเตดของเรากันก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งบอสด่านนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรด้วยนะ เพราะว่า อ่า ไอดีหลักผมไปอยู่ด่านไหนผมยังไม่รู้เลย โอเค ใช้กระบี่ ธนูนี้ค่าเท่าไหร่สิบห้าตีไปเลยครับ โอ้โห ไม่เป็นไร บัตเต็ดไม่ได้ใช้ damage แล้วนะครับ โอเค หอคอย เดี๋ยวเช็ค ไอดีอื่นๆผมกันหน่อยแล้วกันนะ ว่าอยู่ด่านเท่าไหร่กัน โอ้ ด่านแบบนี้ไม่น่าถึงครับ <coughs> มันไม่มีขึ้นบอกแล้วเหรอว่าเพื่อนอยู่ด่านไหนอะ ใช่เหรอ โอเค ตามนั้นครับ ไม่ใช่ว่าไอดีนี้ผมไม่มีเพื่อนนะ อ่า ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ กราบกราบขอนะครับว่า อ่า add add เพื่อนกันมาได้นะครับ เพราะว่าผมอยากได้คนส่งค่า M นะ ผมจะได้เอามา เปิดกระป๋องนะครับ เพราะว่าผมจะได้เปิดกระป๋องฟาร์ม stage พิเศษในวันธรรมดานะ ผมไม่อยากเปิดกระป๋องสามวันนะมันเปลืองนะครับ ก็ กราบขอนะครับ ถือว่าเห็นแก่เด็กน้อยตาดำๆคนนี้ด้วยนะครับ แอดผมมาด้วยนะครับ โอเค รับตั๋วกาชากันหน่อยละกันนะครับ ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วเอ่ยแค่สามสิบสี่ใบตามนี้ครับ ซึ่งก็ต้นเดือนอยู่แหละ ไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นนะครับ น่าจะมีต่ำๆเดือนนึงเนี่ย ถ้าสมมุติถ้าเราไม่เปิดกาชาใช่ไหม ผมว่าต่ำๆเดือนนึงได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยใบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีเวนต์ เอส เอ็น เอส นะครับ ของ โคลาโบก็จะได้ตั๋วกาชาเพิ่มเติมอีกสิบห้าใบนะ ใครเล่นไอดีป้ายเหลืองนี้ก็ ดองป้ายเหลืองนะ ยิ้มแฉ่งเลยนะ ผมบอกเลย เอามาผิดทีมครับ ผมไม่ได้เอาบัตเต็ดมานะ โอเค ทีมนี้แหละ อ่า ไอ ดี ตัวเองมีไหม โอเค ไอ ดี ตัวเองมีนะครับ ขอเป็นบอสมืด แล้วก็เมกูมิน ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรนะ ได้มาเป็นเมกูมินนะครับ แล้วก็บาวช้าง แล้วก็บาวยมนะ ไหวไหม ผมไม่แน่ใจว่าบัตเตอร์ไหวหรือเปล่า หรือว่าต้องไปเล่นเจ้าตัว อ่าแซลลี่แมชชีนนะครับ ไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็จะไปเล่นแซลลี่แมชชีนนะ ไม่ไหวนะครับ โอเค ผมขอไปหาข้อมูลจาก YouTube แป๊บหนึ่งนะว่าบอสมันเป็นธาตุอะไร แล้วก็ต้องใช้ตัวประมาณไหนผ่านนะ ผมจะได้เอามาเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดกลับมานะครับ โอเคครับผมก็ตัดกลับมาแล้วนะ ซึ่งผมคิดว่าเซนคูเนี่ยต้องได้ใช้นะครับสำหรับด่านนี้ อืม ไม่แน่ใจนะ อาจจะได้ใช้สองตัวนี้แล้วก็ อ่า มาซิล แล้วก็ตัวสุดท้ายผมจะใช้เป็นแซลลี่แมชชีนนะครับ อาจจะผ่านได้มั้ง ผมไม่แน่ใจอ่ะ เพราะว่าผมไปดูใน TikTok หรือว่า อันนี้เขาใช้เป็นตัวแบบ ที่ผมไม่มีแล้วก็ไม่ได้ปั้นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะผ่านได้หรือเปล่า แต่ว่าแซลลี่แมชชีนผมเนี่ยน่าจะได้นะ ได้แหละ วันได้ไหม ขอแค่สตันโดนนะครับ มาเลนกลางครับ สาเหตุที่ใช้เซนคูเพราะว่าจะเอาผลักไปยังแนวหลังนะครับ แต่ผมก็ว่าแอบยากอยู่อะ ผมไม่รู้ด้วยว่าบอลมันเป็นธาตุอะไรนะ น่าจะเป็นธาตุไม้หรือเปล่า โอเค ตาแรกยังไม่ได้นะครับ ขอลองอีกสักตานะ เดี๋ยวผมก็จะไป ถ้าไม่ไหวแล้วก็ค่อยมาเล่นกันก็ได้นะครับ ผมจะได้เอาขนนกไปฟาร์มเวลก่อน ห้าสิบผลก็ได้ตั้งตาหนึ่งนะครับ โอเค มาเลนบนพอดีครับ แต่ว่าบอสยิง skill หรือว่าต้องใช้ตัวสะท้อน ผมว่าตัวสะท้อนอาจจะได้นะ ขอลองเล่นตัวสะท้อนดูก่อนนะครับ ถ้าตัวสะท้อนไม่ไหวเนี่ย ผมก็จะไม่เล่นนะ ผมจะติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้รีบใช้กบม่วงอะไรขนาดนั้น มาเลยครับผม อ่า ลูกเลิฟผมอยู่ไหน ลุย อ่า ซุยริว ริวซุย ซุยริวนั่นมันเรื่องอะไรอะ จำไม่ได้นะครับ อ๋อ เป็นบัฟเพิ่มเลือดหมดเลยนะ อ่า ลูกเลิฟผมอยู่ไหนอะ นี่นะครับ ลูกเลิฟผม โอเค เราก็จะใช้ทีมเดินนี่แหละนะครับ เพราะว่ายิ่ง buff สะท้อนได้เยอะนะครับ โอกาสสะท้อนมันก็จะแรงนะ เหมือนสมัยก่อนตอนที่ยังไม่แก้ bug นะครับ buff สะท้อนนี่จะเป็นอะไรที่โกงมากนะครับสำหรับการเล่น guild raid นะ แต่ว่าเลล่าผมยืนไม่ไหว ไม่ต้องใช้ตัว ไม่ไหวจริงครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้กันก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เพราะว่ามันอ่าผมคิด เดี๋ยวผมไปหาวิธีเล่นมาก่อน ไปหา ใน YouTube นั่นแหละนะครับผม ถ้าใครติดเหมือนผมก็ลองไปหาดูได้นะ มีหลายๆช่องนะครับ ที่ได้ทำไว้นั่นเองนะ โอเคครับ ในวันนี้ก็มี Event Puzzle มานะ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะ ซึ่งผมขาด พี วี พี กับจุติ แต่ว่าผมไม่มีคนนกแล้วแหละ ก็ตามนั้นนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ